สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ งานเข้ากลุ่มก่อการร้าย Hezballah แค้นจัดหลังจากที่ถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพผู้นำทางทหารอาวุโสของ Hezballah เสียชีวิตหลายคน จึงยิงจรวดโจมตีใส่ประเทศอิสราเอล100 กว่าลูกเสียหายหลายแห่ง แต่กองทัพอิสราเอลก็โจมตีสวนกลับด้วยการส่งเครื่องบินรบเทพจัดหนักจัดเต็มถล่มกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และกองทัพอิสราเอลใช้วิธีแปลกเล่นงานกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่หลบอยู่ข้างชายแดนอิสราเอลเลบานอน โดยการยิงธนูไฟและใช้เพลิงเล่นงานกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่หลบอยู่ข้างกำแพงเพื่อให้ออกมาจากที่ซ่อน และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah บังอาจเหิมเกริมมาอย่างหนักนะครับ เมื่อได้ยิงจรวดและโดรนนะครับพี่น้องโจมตีใส่พื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอล โดยข่าวรายงานว่ายิงขีปนาวุธถึง 100 ลูก และโดรนอีก 30 ลำเลยนะครับพี่น้อง ในเวลาเพียงไม่ถึง 40 นาทีจนทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ และทำลายโครงสร้างพื้นฐานในประเทศอิสราเอลนะครับ ที่เมืองซาเฟสนะครับที่เกิดจากโดรนและจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยิงใส่นะครับ จนทำให้มีภาพความเสียหายที่ประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือนะครับ อย่างภาพที่เห็นเลยครับพี่น้อง ซึ่งไม่รู้ว่า Hezballah ยังเหิมเกริมจะไปอีกนานแค่ไหนนะครับ ขนาดกองทัพอิสราเอลถล่มอย่างหนักแทบทุกวันนะครับ ในพื้นที่ของประเทศเลบานอนทางตอนใต้ที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยังเหิมเกริมแบบนี้นะครับ จนทำให้มีภาพไอรอนโดมหลายลำนะครับ สกัดขีปนาวุธและโดรนของ Hezballah จำนวนมาก แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับพี่น้อง ก็ยังมีโดรนและขีปนาวุธของ Hezballah มาโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลได้นะครับ ตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับ อย่างคลิปนี้ก็ไอรอนโดมสกัดได้กลางอากาศนะครับ ในคลิปนี้ก็จรวดของ Hezballah โจมตีใส่พื้นที่ประชาชนของอิสราเอลนะครับ จนทำให้เกิดกลุ่มควันฟุ้งในจุดที่จรวดของ Hezballah ตกใส่บ้านเรือนประชาชนชาวอิสราเอลก็มีนะครับพี่น้อง ที่บางลูกนั้นไอรอนโดมสกัดไม่ได้หรือสกัดไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่า Hezballah ยิงมาตั้ง100 กว่าลูกนะครับทำให้สกัดได้ไม่หมด สกัดได้เกือบหมดนะครับ แต่ก็ไม่หมดทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยังสามารถยิงจรวดและโดรนมาโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือได้นะครับพี่น้อง ตามภาพวิดีโอที่เห็นซึ่งงานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ก็คิดผิดแล้วนะครับ เพราะกองทัพอิสราเอลก็มีแผนการที่จะโจมตีตอบโต้อย่างหนักให้สาสมแน่นอนนะครับในเมื่อมาแย่หลังแตนก่อนมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอล มาทำร้ายกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลนั้นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพอันดับต้นของโลกก็เตรียมแผนเตรียมส่งอาวุธหนักโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ให้สาสมต่อไปไม่นานนี้นะครับและแล้วก็มีภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับโดยกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องตั้งแต่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เหิมเกริมยิงจรวดใส่ประเทศอิสราเอลยิงโดรนใส่ประเทศอิสราเอลไม่นานแต่กองทัพอิสราเอลก็โจมตีตอบโต้อย่างสาสมอย่างทันควันนะครับ จนทำให้ระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยครับพี่น้องตึกเป็นหลังๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ก็ถูกจรวดเจแดมที่ยิงจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้สะตึมสะตึมไม่เหลือแบบนี้นะครับพี่น้องจะทำให้เกิดไฟลุกโชติช่วงชัชวาลตำแหน่งที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ถูกจัดหนักจัดเต็มด้วยน้ำมือของกองทัพอากาศอิสราเอลจนทำให้คาดว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับไฟลุกโชติช่วงชัชวาลซะขนาดนั้นที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah บังอาจทำร้ายประเทศอิสราเอลนะครับก็ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มอย่างสาสมทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับพี่น้องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีจริงๆนะครับและยังมีการโจมตีบริเวณเนินเขาด้วยนะครับที่ระบุว่าเป็นฐานที่มั่นและจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ก็ถูกโจมตีด้วยและยังมีการโจมตีในพื้นที่โล่งกว้างของพื้นที่ภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับในเมืองเคียนในเมืองไอตาอันชับและอีกหลายเมืองนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นฐานที่มั่นและจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับพี่น้องก็ทำการเล็งเป้าไปที่จุดนั้นและทำการซัดตึมด้วยอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลที่มีโดยเครื่องบินรบเทพอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์รวมถึงการยิงปืนใหญ่และการใช้โดรนโจมตีนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้คาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนครับโดนเต็มๆซะขนาดนั้นจากการที่มาทำไม่ดีต่อประเทศอิสราเอลก่อนจากการที่มาช่วยฮามาสทั้งที่ฮามาสนั้นมาทำร้ายประเทศอิสราเอลมาบุกสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแบบนั้นแล้ว Hezballah เหล่านี้ยังมาช่วยฮามาสทำลายประเทศอิสราเอลอีกก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่าไม้ถูกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทหารอิสราเอลใช้วิธีแปลกๆนะครับที่ใช้เล่นงานกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่อยู่ข้างกำแพงชายแดนของอิสราเอลและเลบานอนนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าต้องการทำลายสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่อาจแทรกซึมมาในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลโดยผ่านชายแดนเหล่านี้ครับพี่น้องที่ต้องใช้ไฟเล่นงานกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่อาจจะซ่อนอยู่ในทุ่งหญ้าบริเวณกำแพงของประเทศอิสราเอลและเลบานอนแห่งนี้นะครับพี่น้องจึงได้มีการใช้การยิงธนูไฟ และส่งเพลิงนะครับเข้าไปให้มอดไหม้บริเวณที่เป็นป่าริมกำแพงชายแดนอิสราเอล เลบานอนแบบนี้นะครับน้องตามภาพวิดีโอที่เห็นเพื่อให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ออกมาจากที่ซ่อนตัวนะครับเพื่อที่กองทัพอิสราเอลจะกำจัดได้โดยง่ายต่อไป ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นว่าน่าจะมีเหตุการณ์ที่ Hezballah นั้นใช้บริเวณชายแดนนี้นะครับแทรกซึมเล่นงานทหารอิสราเอลแล้วนะครับจึงได้มีการใช้ไฟแบบนี้นะครับไปน้องที่ยิงธนูไฟออกไปเล่นงานกลุ่มก่อการร้าย Hezballah แบบนี้นะครับคลิปเหล่านี้ก็แปลกดีแอดมินก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นผลงานของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ได้ระเบิดโจมตีทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนทำให้มีภาพเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากร่องอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นเส้นนี้นะครับพี่น้องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียว หลังจากที่อุโมงค์เหล่านี้ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับอยู่ไปก็เป็นฐานก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเปล่าๆกองทัพอิสราเอลจึงได้ระเบิดทำลายทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับและยังมีภาพการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลครับถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเลยครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า 45 เป้าหมายในวันเดียวนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีในพื้นที่ทั่วฉนวนกาซาที่ระบุว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือตำแหน่งฐานปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่นะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งสะตึมสะตึมแบบนี้ไม่เหลือนะครับคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในดินแดนของฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีว่าดีมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนก่อนงานนี้กรรมก็ตามสนองถูกจัดหนักจัดเต็มจากกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือโยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปวันนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ